ครับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ที่พระธาตุดอยกองมูนะครับที่นี่ก็จะมี รอบพระธาตุจะมีพุทธลักษณะในศิลปะแบบ พม่าไตใหญ่นะครับ จากจุดนี้จะเห็นเมืองแม่ฮ่องสอนนะครับ แล้วก็ นี่ครับเป็นตัวสนามบินแม่ฮ่องสอน แล้วก็ หนองจองคำด้านล่างนะครับ ปกติ คนมาเที่ยวที่นี่ก็จะขึ้นรถนะครับ นะฮะแล้วก็ นั่งรถกลับแต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพามา ชมคลิปพิเศษนะครับก็คือผมจะเดินลงนะฮะ ยังไม่หาญกล้าขนาดเดินขึ้น นะครับผมก็จะเดินลงไปที่ตัวเมืองด้านล่าง เดี๋ยวมาชมกันครับผม วิวตรงนี้ถ้าลงบันไดมาหน่อยจะถ่ายรูปได้สวยนะครับ จะเห็นตัวเมืองชัดมากขึ้น แล้วก็ จริงๆเขาเพิ่งตัดต้นไม้ไปนะครับเมื่อก่อนนี้มันจะมีต้นไม้ขึ้นสูงแล้วก็บังนะครับก็ เรื่องต้นไม้นี่ก็จำเป็นต้องตัดเป็นบางส่วนนะครับเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยจะไม่เห็นตัววิว เมืองแม่ฮ่องสอนครับ นี่ก็ลงบันไดมาครับ ใครที่ ไม่ได้มีโอกาสมา อ่า เขาเรียกว่าอะไรครับมีเวลาเที่ยวมากมาย ก็เดี๋ยวชมคลิปนี้แล้วกันว่าเส้นทางที่เดินขึ้น ตัวพระธาตุดอยกองมูตั้งแต่สมัยก่อนนู้นนะครับมันเป็นอย่างไร นี่ครับจุดแรกที่เราจะแวะกันก็คือ ตรงนี้ครับขอบถนนด้านล่างเนี่ยฮะ ที่ลงมาสุดบันได นี่ครับ นี่จะเป็นทางบันไดลงไปอีกนะครับแล้วก็ตรงนู้นจะเป็นหนองจองคำ วัดจองคำวัดจองกลางนะครับ และด้านนี้คือพระธาตุดอยกองมูครับเดี๋ยวเราเดินลงไปกัน ครับก็เริ่มเห็นตัวหนองจองคำ ชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็หุบเขาเมืองแม่ฮ่องสอน นี่ก็เป็นทางลาดเดินลงไปครับ ลักษณะเส้นทางจะไม่ตัดลงไปตรงๆนะครับแต่ว่าจะหัก ซ้ายหักขวานะครับ ทบกันตรงเนินเป็นลักษณะแบบคล้าย พับผ้านะครับเรียกว่าเป็นเส้นแบบพับผ้า ก็มีต้นไม้ร่มรื่นนะครับ เป็นทางลาดนะครับแต่ว่าไม่มี มีบันไดเฉพาะตรงหัวมุมเท่านั้น นู่นครับ ทางยาวปลายซ้ายปลายขวานะครับลงไปจนถึงด้านล่างครับ นี่ครับก็เดินมาได้ระยะหนึ่งตรงนี้มีจุดที่น่าสนใจครับ ด้านหลังศาลาเก่าๆนี่เป็นร่องรอยน่าจะเป็น ทางเดินเก่านะครับ พื้นเป็นศิลาแลงนะครับ รั้วนี่ก็จะเป็น แนว ปูนนะครับไอ้แนวอิฐก่อครับ น่าจะเป็นทางเดินเก่าที่ใช้ขึ้นนะครับแต่ตอนหลังก็เปลี่ยนเส้นทางขึ้นมาด้านนี้นะฮะ เดี๋ยวเราก็ไปกันต่อครับลงสู่ด้านล่าง ครับ ตรงทางเดินมีพระพุทธรูปอยู่ที่หัวเสาด้วยนะครับ ยอดหัวเสาจะมีพระพุทธรูปนะครับ อันนี้ได้ยินเสียงรถชัดครับเดินลงมาถึงด้านล่างแล้ว นี่ครับเป็นองค์พระพุทธรูป อยู่ที่หัวเสาสองข้างทางนะครับ ถึงถนนใหญ่แล้วครับ ครับก็มาถึงแล้วครับซุ้มประตูทางขึ้นวัดพระธาตุดอยกองมูนะครับ ลงมาถึงด้านล่างแล้วโดยสวัสดิภาพครับ ตรงนี้ก็มีป้ายทางขึ้นวัดพระธาตุดอยกองมูนะครับ โดยชุมชนป๊อกกากเก่าแล้วก็เครือข่ายเมืองน่าอยู่ ด้านนี้ถ้าเกิดตรงไปเรื่อยๆก็ไปทางบขสนะครับเลี้ยวซ้ายก็จะไปเข้าเมือง ก็บรรยากาศ การเดินลงจากวัดพระธาตุดอยกองมูนะครับไม่ค่อยมีใครทำนี่ผมชอบทำดีนะ แต่เห็นมีนักท่องเที่ยวต่างชาติหลายคนเขาเดินลงนะครับ ก็ พบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ
อากาศกันนะคะโดยรวมแล้วเนี่ย อุณหภูมิห้องเนี่ยก็จะอุณหภูมิ สามองศา